สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากฐานผักบุ้งจีน วันนี้พวกเรามาถอดบทเรียนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอานนท์สันกุล
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายทิตินัยวันไม้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปกวันเย็นครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชรินดา อินตัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมุกติยาหานจิต ฐานการเรียนรู้เรื่องการปลูกผักบุ้งจีน บูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ที่มาและแรงบันดาลใจ กิจกรรมนี้เกิดจากแนวคิดในการเชื่อมโยงการเรียนรู้การงานอาชีพ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม งานเกษตร เรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการปลูกพืชของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยใช้การปลูกผักบุ้งจีน ซึ่งผักบุ้งจีนคือผลิตผลจากพืชที่ใช้เป็นอาหารได้จากส่วนต่างๆของพืช เช่น ลำต้น ลำต้น ใบ อีกทั้ง ในชุมชนก็นิยมนำมาประกอบอาหารไทยหลากหลาย เช่น ผัดผักบุ้ง แกงส้ม ซุกี้ หรือเป็นผักเคียงรับประทานคู่กับส้มตำก็ได้ค่ะ ผักบุ้งจีนมีใยอาหารสูงและยังมีวิตามิน แร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ผักบุ้งเป็นพืชที่ปลูกง่าย ใช้เวลาสั้น ดูแลรักษาง่าย ได้ผลผลิตเร็ว และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ อีกทั้งเป็นการฝึกทักษะการทำงานแต่ละขั้นตอนให้มีความ ให้มีความถูกต้องตามกระบวนการค่ะ ทำงานอย่างเป็นระบบค่ะ รวมทั้งการมีจิตสำนึก การใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่าค่ะ สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
สองเงื่อนไขครับ เงื่อนไขความรู้ รู้ ในการเลือกเมล็ดพันธุ์จะต้องเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี มีคุณภาพ เมล็ดใหญ่ และแข็งแรงครับ การเตรียมดิน วัสดุอุปกรณ์ จอบใช้สำหรับถากหญ้า เสียมใช้สำหรับพรวนดิน และช้อนปลูกใช้สำหรับปลูก โดยดินที่จะนำมาปลูกต้องเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช โดยธรรมดาพืชจะเจริญเติบโตได้ดีในดินร่วน ผสมกับปุ๋ยหมัก และปุ๋ยคอกในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง จะช่วยให้ดินร่วนและโปร่งใส และระบายน้ำออกได้ดีครับ
การปลูกพืช เตรียมเตรียมเมล็ดลงดินโดยใช้วิธีการโรยเมล็ดครับ วิธีการดูแลบำรุงรักษา รดน้ำเช้าเย็น การพรวนดิน พรวนดินให้ดินร่วนซุย ซุย เพื่อให้ได้รับอาหาร ได้สะดวกครับ การใส่ปุ๋ยฮอร์โมนนม เพื่อบำรุงใบ ฮอร์โมนไข่ช่วยบำรุงลำต้นครับ การกำจัดวัชพืช ถอนออกครับ การกำจัดแมลงใช้สมุนไพรฉีดหรือพ่นครับ การเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวผลผลิตที่เจริญเติบโตเต็มที่แล้วครับ โดยใช้วิธีการเก็บเกี่ยวด้วยมือครับ เงื่อนไขคุณธรรม ความ ความ ความสามัคคีต้องสามัคคีกันในกลุ่มครับ ข้อที่สอง ความรับผิดชอบต้องรับผิดชอบในหน้าที่ครับ ความ ความอดทนต้องอดทนในสภาพอากาศครับ ความซื่อสัตย์ต้องซื่อสัตย์กันในกลุ่ม เก็บผลผลิตมาแบ่งกันให้เท่าเทียมกันครับ ต่อไปเป็นสามหลักการครับ
สามหลักการหลักความพอประมาณค่ะ คือหนึ่งคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่มีความเหมาะสม ที่มีความสมบูรณ์ก่อนลงแปลงค่ะสองเตรียมดินให้มีความเหมาะสมก่อนการปลูกผักบุ้งจีนค่ะสามหว่านเมล็ดให้พอดีกับแปลงปลูกผักบุ้งจีนค่ะสี่การดูแลรักษามีวิธีการดังนี้ค่ะ คือรดน้ำเช้าเย็นไม่ช้าไม่น้อยหรือเร็วเกินไม่น้อยหรือมากเกินไปค่ะ ใส่ปุ๋ยให้พอดีกับขนาดแปลงปลูกผักบุ้งจีนค่ะห้าการเก็บเกี่ยวผลผลิตให้เก็บเกี่ยวในช่วงระยะเวลาที่ผักบุ้งจีนมีการเจริญเติบโตเต็มที่ไม่ช้าหรือเร็วเกินไปค่ะหลักความมีเหตุผลคือหนึ่งได้กินผักปลอดสารพิษค่ะสองนำมาประกอบอาหารสามใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และสี่เพิ่มทักษะอาชีพนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะหลักการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีคือหนึ่งศึกษาค้นคว้ารูปแบบวิธีการปลูกจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆค่ะสองวางแผนในการปลูกสามจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมและมีวัสดุอุปกรณ์สำรองค่ะสี่ตรวจสอบอุปกรณ์ก่อนใช้งานและใช้อุปกรณ์อย่างระมัดระวังค่ะต่อไปจะเป็นสี่มิติค่ะ
นำไปสู่ชีวิตที่สมดุลยั่งยืนและพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในสี่มิติครับหนึ่งมิติด้านวัตถุเศรษฐกิจครับ ได้ทักษะในการปลูกผักบุ้งจีนครับ ลดค่าใช้จ่ายได้ปลูกผักกินเองครับ ลดต้นทุนในการผลิตใช้ขวดน้ำที่เหลือใช้จากโรงเรียนมาทำเป็นแปลงผักครับสองมิติด้านสังคมครับ ฝึกการทำงานเป็นกลุ่มช่วยกันปลูกรดน้ำสังเกต และบันทึกผลการเจริญเติบโตของพืชครับ ฝึกความรับผิดชอบเนื่องจากในกลุ่มต้องแบ่งความรับผิดชอบของแต่ละคนครับ พัฒนาเจตคติที่ดีในการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น เช่น การแบ่งปัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ มิติด้านที่สามมิติด้านสิ่งแวดล้อมครับ ใช้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยหมักเพื่อไม่ทำลายหน้าดินครับ ใช้สมุนไพรในการไล่แมลงครับ เพิ่มพื้นที่เขียวในโรงเรียนและเก็บอุปกรณ์และสถานที่โดยรอบด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ สี่ มิติด้านวัฒนธรรมครับ ใช้ภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษทำยาหมักและแมลงครับ ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในการให้ความรู้ครับ นำนำแนวคิดของเศรษฐกิจมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับ โดยใช้ศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์ครับ
สอดคล้องสอดคล้องกับศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์ศาสตร์พระราชา หลักการทรงงาน ยี่สิบเจ็ด ข้อ ข้อ หนึ่ง ซื่อสัตย์สุจริต คือนำผลผลิตที่ได้มาแบ่งกันอย่างเท่าเทียม ข้อ สาม ความเพียร คืออดทนในในการปลูกผักบุ้งแม้จะต้องใช้ระยะเวลา ข้อ สี่ ซื่อข้อ สี่ รักสามัคคี คือพวกเราได้ร่วมมือกันทำงานภายในกลุ่มครับ
คำพ่อสอนเก้าข้อครับ ข้อหนึ่งความเพียรไม่ย่อท้อต่อความลำบากครับ ข้อสองความพอดี พอดีกับวัสดุอุปกรณ์ พอดีกับระยะเวลาในการปลูกผักบุ้งครับ ข้อที่แปดความซื่อสัตย์คือไม่คดโกงครับ ศาสตร์สากลหรือศาสตร์ฝรั่งครับ ได้ความรู้จากหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน การงานอาชีพ ป ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า หน่วยที่สาม งานเกษตร ความรู้ทั่วไปในการปลูกพืชครับ
ศาสตร์ภูมิปัญญาท้องถิ่น นายวินัยทองพร้อม บ้านเลขที่ สามสิบสาม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลนาคา อำเภอสุขสำราญ จังหวัดระนอง รหัสไปรษณีย์ แปดห้าหนึ่งสองศูนย์ ว่าที่ร้อยตรี หญิงอุไรเพชรสุข และนางสาวรัตติยา สงวนศักดิ์ เป็นคุณครูโรงเรียนบ้านสุขสำราญครับ
สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบกับฐานการเรียนรู้การปลูกผักบุ้งจีนครับ ด้านที่หนึ่งมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองครับ ข้อที่สี่มีพื้นฐานมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนครับ ด้านที่สองมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็งและมีคุณธรรมครับ ปฏิบัติสิ่งที่ชอบสิ่งที่ดีงามครับ และช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองครับ
ด้านที่สามมีงานทำมีอาชีพครับ การฝึกฝนอบรมทั้งในหลักสูตรและนอกหลักสูตร ต้องมุ่งให้ผู้เรียนทำงานเป็นและมีงานทำในที่สุดครับ
สี่ การเป็นพลเมืองที่ดี ครอบครัว สถานศึกษา สถานประกอบการต้องส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีครับ
ฐานผักบุ้งจีน
ขอ
ขอบคุณครับ
บ คุณครับ